ดราม่าค่าตัวน้องยูริ 350 บาท มาฟังจากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ สติเด้อ ล่าสุดทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะพี่น้องได้โพสต์นะคะ บอกว่ารถป้ายแดงคันแรกออกมาไม่ถึงปี ปิดงวดรถแล้ว วันนี้มาเบิกเงินที่ฝากไว้ 3 เดือน 500,000 บาทค่ะพี่น้อง แล้วก็มีคลิปนะคะ น้องยูริค่ะพี่น้องเบิกเงินกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ แล้วก็สิมีนะคะประโยคนึงที่ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บอกว่าค่าตัวน้องยูริมื้อละ 350 บาท หลังจากนั้นก็เป็นปัญหา แล้วก็เป็นเรื่องเป็นดราม่าค่าตัว 350 บาทค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาฟังคลิปบางช่วงบางตอน จากทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ แล้วได้มาบอก ได้มาเว้า ได้มาอธิบาย เกี่ยวกับดราม่าค่าตัวน้องยูริ 350 บาท ไปรับชมรับฟังคลิปพร้อมกันค่ะ
งูสองตัวแล้วนะ
เว้นไปสักสองช่วง
แม่เจองูสองตัว
เมื่อคืนนี้มีดราม่านะเขาบอกว่า ป้าดังขนาดนี้ให้ยูริ350 บาทเหรอน่าเกลียดมากพะนะ คุยกับบักคุยกับบักกอกสักลงหัวแห้ง
310 บาทคือเป็นก้อน
ความองค์บากศอกทางลงกับกระโดดสกายคิก จับข้างไปเอาศอกทางลงกระหมอง350 บาทมันแล้วมันถูกไปเหรอสมมติอ่ะมันถูกไปเหรอ เอาดู ป้าดปองไล่ฉัน บูจะเขาบอเล่นบอหัว
บ่แยกแยะ ซุปเปอร์จากแยกแยะ
บอกเลย
ปองไล่ฉันดีดีบ้าไหนฮูบอลไปพาดหัวข้าวแม่ละเขาก็ด่าฉันมานี่บ้าง ดังขนาดนี้ FC ให้350 บาท ดังก็ดีก็แน่จะเพิ่มไป400ดอกให้ดังก็นี่ก่อน
ศิลปินคือท่านไหนมาอย่างมาดู
ศิลปิน
350เขาก็อยู่ได้มาดู ก็คืออันปิดรถอยู่
เขา คือปิดยอดรถ
เอองงบ่ แยกแยะค่ะ
มามีดอกพี่น้องออกรถมาได้แค่5 เดือน ปิดงวดรถแล้วมามีดอกเด็กน้อยอายุ17 ปีนั่น เด็กน้อยอายุ17 ปีเอา ออกรถเป็นชื่อแม่ก็จริงอ่ะแม่เป็นคนขับก็จริงอ่ะเพราะเด็กอายุไม่ถึงใช่ไหมล่ะ ก็จริงแต่ว่า ถ้า5 เดือนเนี่ยแสดงว่าเขาเก่งมากพลังรัก FC เขามันเยอะเขาอยู่ที่ที่มันดี ต่อให้เขาได้วันละ200แต่เขาปิดงวดรถได้ภายใน5 เดือนนี่คือต้องคิดแล้วใช่ไหมล่ะ
ทำเรื่อง
ถึงแม้ไม่มีค่าตัวก็ช่างเอาแต่ว่าปิดก็รถเนี่ยเอาสมมติเอา มันก็มีมองดีอยู่ฮาลาพี่น้อง น้องดิว F29 มาเลยฟินครับ กดติดตามได้ป่ะนี่ขอกดติดตามน้องดิวเนี่ยนะ แต่บอสจะกด follow ไปนะ ได้ป่ะแม่ follow ได้ป่ะเนี่ย ยูริมันได้มาลายเปิดวง500,000 กว่าบาท แล้วบวกมันถอนเงินเมื่อวานนี่เกือบ500,000ฮะ เดือนนี้มันมีเงินมันถือเงินเล่นๆนะฮะเป็นล้าน ป่าติโต แต่ข่อยกับไม่ได้ถือเงินป่านนี้อยู่ไม่ต้องออกทุกมึงกันนี่ ไปแล้วนะ มึงเศร้าเช็คผมได้ตกขึ้นรถแล้ว
เออ
ไม่ได้บอกอะไรนะ นางมาเองเลย อยู่เยอะอย่างเรื่องว่าพี่พูดจะไปช่วยบอสเอง
ช่วยเรื่อง
แบบไปเล่นเป็นหัวแบบว่าไปคอสตูมช่วยน้องๆแบบไม่มีอะไรทำ
อ๋อ
จากอะไรวะ จากอะไรคือแต่ต่ำเอ้า เดี๋ยวเอากระทะไปด้วย
ไม่เป็นไตรถ ไตรถพี่แกนเหรอ
ใต้รถเอาแก ล็อกหนึ่งมีถังแก๊สกับกระทะ
เอาแกจ่ายตลาดวันละ2,000น่ะกินหมดทั้งวงนะ
เออ
ค่าแรง500นะหมดกว่านะกินคนเท่าปุ่นนะ
โจทย์คือทำยังไงก็ได้ให้อยู่ในกระทะไฟฟ้าให้ได้กู
อยากหัว
ห้ามแก๊สคือ
ไม่มันพริบมันแบบมันพอดีมากเลยแหมตื่นขึ้นมาไม่อยากพูดถ่ายรูปด้านวัดแหม รถทัวร์แหม
เอ๊ยยังไง
นั่นล่ะค่ะพี่น้องทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กะได้เว้าแล้วเด้อนะคะเนาะหลังจากมีคลิปนี้ออกมาค่ะชาวเน็ต FC หลายคนก็บอกว่าโอ้ยว่าซั่นดอกแม่อายุย่าง73แล้วแม่ยังฟังออกว่าบอสบิ๊กเขาเว้าเล่นหรือว่าเขาเว้าจริง แล้วติงประเภทนี้ยังฟังไม่ออกอีกเหรอว่าจริงหรือพูดเล่นพวกติ่งสมองไหลนะคะพี่น้องซึ่งบอสบิ๊กแล้วก็เว้าแซวเล่นเด้อค่ะเด้อเขาเว้าเล่นแบบนี้คนที่ดราม่าก็บ่ฮู้เลยนะคะเนาะหลายคนก็เข้ามาคอมเมนต์ค่ะเพิ่นบอกว่าว่าแล้วต้องมีประเด็นค่าตัวน้องยูริ350บาทเบิ่งบ่ออกติว่าบอสเพิ่นเว้าเล่นหรือเว้าอีหลีเพิ่นว่านะคะเนาะเห็นตั้งแต่เปิดวงปีแรกจ่ายให้เด็กๆงานละ 1,500 บาทหน้าเซเว่นทั้งนักร้องทั้งแดนเซอร์ย้อนไปดูเลยจ้าเขาพูดเล่นกันจ้า ติงเฒ่าเจ้ากะอย่าคักหลายเด้อปึกคักว่าซั่นเพิ่นว่าคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าคนมันจ้องมันก็หา แต่แนวเล่นนั่นล่ะเนาะโอ้ยข้อยละงึดหลายใจเย็นๆเด้อนะคะเนาะบางทีเขาก็ไม่ได้เข้าใจการที่เราแสดงเราไม่ตอบโต้แรงน่ะรักเดียวดราม่าอีกแล้วว่าซั่นค่ะกลายเป็นประเด็นดราม่านะคะเนาะจะแม่นเพิ่นฟังบ่ออก จากคลิปนะคะที่น้องยูริมาขอเบิกเงินกับบอสเพิ่นก็เว้าเล่นเว้าหัวนะคะเนาะสมองอันน้อยนิดดราม่าไม่เข้าเรื่องเขาได้มาลัยเยอะอยู่เด้อนะคะเนาะล่าสุดน้องอันยูริเพิ่นได้มาลัย 500,000 บาทพุ่นนะคะพี่น้อง ทุกมื้อนี้เงินนะคะค่าตัวเพิ่นก็ยังบ่ได้เบิกจากบอสบิ๊กเพิ่นใช้แต่เงินมาลัยนั่นล่ะค่ะล่าสุดก็เลยมาเบิกเงินกับบอสบิ๊กเพื่อไปปิดงวดรถนะจ๊ะ มาฟังคอมเมนต์ต่อมาเพิ่นบอกว่าไม่ต้องไปสนใจเขาอยากพูดก็ปล่อยเขาไป บอกแล้ว อย่าเว้าผัน ดัดจริตลงเลยบาดนี้ มะกอกลงโลดเพิ่นว่านะคะเนาะ บอสบิ๊กปล่อยเจ็บหนักนะคะพี่น้อง บักกอกทั้งบักกอกทั้งศอก เพิ่นว่าดาราศูนย์อีกแล้วนะคะ บอสบิ๊กหยอกกันนะคะ หยอกน้องยูริก็กลายเป็นประเด็นค่ะพี่น้อง ครั้งหน้าให้ 370 บาทเด้อบอสเด้อ เพิ่นว่า ค่าตัว 350 บาท ทำงานไม่ถึงปีได้ขนาดนี้ก็น่าเอาอยู่เด้อ เพิ่นว่านะคะเนาะ ไม่ได้เล่นวันเว้นวันจ้า เขามีงานทุกวันเด้อ ซุมปึก จะแม่นกินยอดหญ้าคักเนาะ แค่นี้ก็มาดราม่า คอมเมนต์ต่อมาเพิ่นบอกว่า ซุมบ่มีสมองคิดเนาะ ค่าแรง 350 บ่ เห็นเงินในมือติว่าจักแสน ขนาดเบิกแค่ 3 เดือนไปปิดงวดรถยังได้เป็นปึกๆ ปึกละแสนพู้นเด้อจ้ะพี่น้อง คอมเมนต์ต่อมาเพิ่นบอกว่า อีหลีแหละ ไม่รู้เรื่องเลย เขาพูดเล่นก็เก็บเอาไปดราม่าได้ บอสบิ๊กเว้าเล่นเว้าหัวก็บ่รู้เนาะ ผู้ลางคนก็ได้ บอสนี่แหละค่ะ สายเปย์ของแท้ ใจดีที่สุดแล้วนะคะ วงนี้มีเงินเดือนให้ค่าตัวออกงานต่างหากเด้อ บางคนก็จอบแต่สิเว้าพื้น เว้าเล่นซื่อๆ ก็เอาไปดราม่า สติเด้อค่ะเด้อ ซึ่งบอสบิ๊กเพิ่นเว้าเล่นเว้าหัวก็อย่าดราม่าเด้อค่ะเด้อ หลังจากที่ฟังคลิปแล้ว ฟังก็รู้ค่ะว่าพูดหยอกพูดเล่น คนที่ฟังไม่รู้เรื่อง ติ่งใครนะ อย่าดราม่าหลายเด้อ นี่แหละค่ะพี่น้อง ทางบอสบิ๊กนะคะ เพิ่นบอกว่าดราม่า 350 บาทค่ะ ใดๆ น้องยูริได้หลายกว่าหั้นเด้อค่ะเด้อ เห็นบ่ค่ะ อันเงินอยู่มือเป็นปึก ปึกละแสนพู้นค่ะพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะค่ะ ได้นำเอาข่าวสารมาอัปเดตสู่พี่น้องรับชมรับฟังกัน สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ